เบิ่งนำกันครับผมเพื่อนๆครับ ว่ามืดฟ้ามัวดินมาเนาะครับเนาะจะหอดบ้านพ่ออ่อนบ่เนาะครับนี่เนาะอยู่บ่ไกลกันครับ เบิ่งนำกันครับผมก้อนเมฆ ดำปึ๊ดเลยเนาะ แต่ว่าลมก็มาทางบ้านพ่ออ่อนอยู่ครับแต่ว่าจะหอดบ่หอดก็ พ่ออ่อนมารดน้ำครับมื้อนี้มารดน้ำทุเรียนเนาะ ครับก็อยากให้เพิ่นตกมาครับเพราะว่าอากาศร้อนเนาะพ่ออ่อนกลับจากตลาดนัดครับผมมื้อนี้ กลับมาจากตลาดนัดแล้วก็ต้องมารดน้ำนะครับเนาะเพราะว่า แดดร้อนครับ ดินเพิ่นก็แห้งแล้วนะครับเนาะเพราะว่าฝนตก แล้วก็เมื่อวานบ่ตกครับ พ่ออ่อนก็เลยมาหดน้ำครับแต่ว่า ครับอยู่บ้านใกล้ๆกันนี่ครับนี่ ตกสงสัยจะตกหนักเนาะครับเนาะ เพราะเหมือดตึบครับผมครับเบิ่งนำกันครับเพื่อนๆแต่ว่าเพิ่นจะมาหอดบ้านพ่ออ่อนบ่เนาะครับเนาะ มาเด้อครับมาตกมาหอดบ้านพ่ออ่อนนี่เด้อพ่ออ่อนสิบ่ได้หดน้ำหลายเนาะครับเนาะ จะไม่ได้รดน้ำเยอะ ครับก็ยังแดดอยู่ครับผมเพราะว่าเมฆยังบ่ทันได้มาบังเนาะ เบิ่งนำกันครับผม แต่ว่ามื้อนี้ก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่าไฟจะแห้งครับ เนาะพอเปิดน้ำรู้สึกว่าจะออกบริเวณกว้างครับมื้อนี้ เพราะปกติคัน เพิ่นใส่ไฟหลายนะครับเนาะหดน้ำทุเรียนพร้อมกันกับไฟก็ค่อนข้างจะบ่แห้งครับน้ำก็ออกบ่หลายเนาะ ครับสังเกตง่ายๆครับเมื่อใดไฟเพิ่นแห้งก็ น้ำเพิ่นจะออกไปบริเวณกว้างครับ เมื่อใดไฟเพิ่นอ่อนเพิ่นก็จะออกไปบริเวณบ่กว้างนะครับเนาะแคบๆนะครับเนาะ เบิ่งนำกันครับผม ครับเพิ่นก็ เปิดน้ำ เหลืออีก2ตั้งเนาะครับเนาะจะเสร็จ แต่ว่าบ้านใกล้ๆกันนี่มืดตึบครับผม ตกมาหอดบ้าน ผมนี่เด้อครับเด้อฝนครับ ครับพอให้อากาศบ่ร้อนแห้งเนาะครับเนาะ อากาศร้อนหลายก็บ่ไหวครับผม บ่มีหม่องอยู่หม่องเซานะครับเนาะคัน อากาศร้อนก็บ่ฮู้จะอยู่จั่งใดเนาะครับเนาะ เปิดพัดลมก็บ่ค่อยเย็นครับ ก็เลยมารดน้ำต้นไม้ครับทีนี้เพราะว่าต้นไม้เพิ่นก็ต้องการน้ำเนาะครับเนาะ เบิ่งนำกันครับแดดร้อนเหลือเกิน ครับกล้วยก็ข้อหักสนั่นครับผม แต่ว่าคันเพิ่นได้กินน้ำแล้วเพิ่นก็จะเขียวขึ้นมาคือเก่าครับกล้วยบ่ดนเนาะ ครับพ่ออ้อนก็เปิดโซลาร์เซลล์ลงครับ แล้วก็เปิดไดออกมาเนาะ ครับใส่สองเครื่องครับ บาดาลเครื่องหนึ่งเนาะ บาดาลเปิดลงบ่อครับ แต่ว่าอีกเครื่องหนึ่งก็เปิดไปรดเนาะครับเนาะ ครับผม โซลาร์เซลล์เนาะครับเนาะ คันบ่มีแดดก็บ่ไหลครับ น้ำบ่มีแดดก็บ่ไหลเนาะ แต่ว่าบ่ได้ใช้ไฟฟ้าครับ คันมีแสงแดดก็บ่ต้องใช้ไฟเนาะครับเนาะ คันบ่มีก็ คันเฮาจะเปิดก็ใช้ไฟก็ได้ครับผม มีสองระบบเนาะ โซลาร์เซลล์ครับ สองระบบครับ เอา ตกมาครับ ตกมามืดตึ๊บครับ อยู่บ่ไกลครับผม เนาะ พ่ออ้อนขอจบคลิปกันครับ ขอสวัสดีครับ